ในเช้าวันนี้ครับก็เรียกได้ว่า sideway เนาะเมื่อวานผมไม่ได้ว่างทำนะครับนะก็เลยลืมอัปเดตไปนะครับนะตอนนี้ BTC กำลัง sideway ในกรอบแคบนะครับนี่กรอบแคบเราจะดูตรงไหนดูตรงนี้นะครับนี่ระหว่างโซนที่มันชิ่งกัน sideway แนวต้านตอนนี้จะดูอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะตอนนี้ขึ้นมา test ละเห็นไหมอ่าโซน สองหมื่นหกพัน นี่จะ test หลายแท่งนะครับเนี่ยสี่ชั่วโมงเรา test หลายแท่งก็คือตอนนี้มันเป็นกรอบแคบเนาะตอนนี้ก็กำลังทำมุมเข้าสามเหลี่ยมนี่สังเกตได้ว่าตอนนี้ทำเข้าสามเหลี่ยมนะอ่ะส่วนแนวรับตอนนี้จะอยู่แถวโซนนี้ครับ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับนะไปจนถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อย นะครับ นี่กรอบนี้โซนกรอบนี้เราจะตีกล่องเป็นสี่เหลี่ยมนี่ ตรงนี้อ่ามันคือแนวรับกรอบแคบตรงนี้นะฮะอ่าซึ่งตอนนี้ถ้าเราเห็นนะมันจะเห็นได้ว่ามันเริ่มทำการยกละนี่ตรงนี้เราจะมองเป็น double ได้ไหมก็ ก็ได้นะครับถ้ามันขึ้นไปเบรกตรงนี้เนาะก็ยังมองเป็นแนวรับ double นะก็คาดว่าวันนี้มี CPI รอบทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้ ก็ถ้าหากมันออกมาเงินไม่เฟ้อ ค่าเงินเงินเฟ้อลดอืมเงินเฟ้อลดก็มีโอกาสนะครับที่ตลาดคริปโตจะได้กลับตัวได้นะครับเนาะเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อลด จะอนุมานได้ว่ารอบต่อไปเฟดอาจจะลดดอกเบี้ย หรืออาจจะคงที่ดอกเบี้ยตามที่เฟดได้เคยพูดไว้ นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องลองมาลุ้นกันก็อย่างที่ผมบอกเมื่อวานก็คือใครเข้าจุดเนี้ยก็เป็นโซนเก็บของได้นะครับนะโซน สองหมื่นห้าพันสามร้อย ไปจนถึง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เนี่ยนะก็หากหลุดลงมาหากหลุด สองหมื่นห้าพัน เราก็ เอส แอล ออกมานะครับเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการหลุดทรงที่ไม่ค่อยสวยละอ่าแต่จะเห็นว่าตอนเนี้ย อาร์ เอส ไอ อ่ะมันเริ่มตั้งฐานละตรงนี้ทำฐานละอ่าก็ตอนนี้รอแต่ volume นะครับนะอ่าในส่วนนี้ส่วนอ่ากราฟตอนนี้ก็คือลงมาถึงเส้นสองร้อยแล้วก็ลุ้นให้รับอยู่นะครับนะก็เป็นจุดที่เป็น demand zone แล้วก็อาจจะเกิด price action ในโซนตรงนี้ได้นะฮะอ่าส่วนสี่ชั่วโมงตอนนี้ อืมก็ยังเนี่ยหากเราตีตรงนี้มันจะเป็นเทรนของมันนะซึ่งตรงนี้เป็นแนวรับของมันเนาะที่กำลังทดสอบหากหลุดลงไปก็อาจจะไม่สวยนะฮะอ่าส่วนกราฟตอนนี้ก็ทำทรงขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับเนาะอ่ะก็รอลุ้นว่า อ่าข่าววันนี้จะเป็นผลดีต่อ BTC แล้วกันเนาะอ่าตอนนี้ โอเค ก็รอเบรกนะครับสาย long อาจจะรอเบรกตรงนี้เลยแล้วกันนะสาย long ต้องรอนี่กับตัวขึ้นมาบริเวณนี้นะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะอืม สองหกห้าร้อยต้องขึ้นไปยืนให้ได้นะครับนะ หรือว่าให้ชัวร์หน่อยก็แถวสองหกเนี่ยตรงนี้ก็มีจุดหนึ่งสองหกเจ็ดร้อยนะครับนะก็คือตั้งแต่ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยเอาเป็นว่ายืนเจ็ดร้อยแล้วกัน นะ ยืนโซนเจ็ดร้อยให้ได้เนี่ยแล้วก็ จะได้เป็นการกลับตัวเนาะอืมเพราะว่าโซนเจ็ดร้อยเนี่ย จริงๆต้องสองเจ็ดสามร้อยนะครับนะ สองเจ็ดสามร้อยเพราะว่ามันจะเป็นภาพ time frame ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเราจะดูเนี่ยสี่ชั่วโมงตรงเนี้ยสองเจ็ด สองเจ็ดสามร้อยตรงเนี้ยมันเป็นการแบบว่า test หลายรอบมากเห็นไหมครับตรงนี้นะตรงนี้คือ fake out เราไม่มองเพราะมันเป็นการหลอกแต่ว่าเนี่ยเห็นที่มันย่ำๆนี้ไหมครับทุกคนนี่ตรงนี้ครับเป็นการ retest ที่หลายครั้งมากเนาะก็คือต้องให้ทะลุขึ้นไปแล้วยืนตรงนี้ให้ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยืนได้แล้วมันจะมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับในโซนของ BTC ตอนนี้มุมมองคือสองเจ็ดสามร้อยแล้วกันนะจะเป็นแนวที่ อ่าขึ้นไปแล้วมีโอกาสกลับตัวได้แต่ต้องยืนให้ได้นะอ่า ส่วน ส่วนถ้าไม่ผ่านก็ถือว่าเป็นแนว retest ได้เช่นกันนะเนี่ยขึ้นไป retest ตรงนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะตกลงไปต่อได้นะครับตอนนี้ก็ต้องมาดูตรงนี้อีกทีนะสาย follow ต้องรอยืนได้ก่อนเนาะก็ต้องประมาณนี้ส่วนตอนนี้ใครจะเล่น rebound ก็แถวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะฮะในโซน BTC เนาะ ต่อไปนะครับ Ethereum นะครับนะ Ethereum ตอนนี้ก็หากเราตีกรอบของเส้น Channel ขาขึ้นของมันนะเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นการชิ่งเนาะขึ้นมา fake ตรงนี้หนึ่งทีแล้วก็ลง ก็หากตรงนี้เป็นแนวรับที่สามารถกลับตัวขึ้นมาได้ ก็จะเป็นจุดน่าสนใจนะครับเนาะแต่ก็ต้องระวังว่าอาจจะขึ้น retest แล้วลงต่อ แล้วเส้นตรงนี้อาจจะเป็นแนวรับที่มีโอกาสเกิด price action ก็ได้นะครับเนาะในส่วนของ time frame day นะครับ ก็ตรงนี้ก็ระวังในโซนนี้แล้วกัน หากมันเกิดรูปแบบนี้เราจะมองได้ว่าตรงนี้ จะอยู่ที่แนวรับที่แถวบริเวณ พันหกสองศูนย์พันหกสามศูนย์นะครับประมาณนี้นะอ่าเพราะตอนนี้หากเราตี channel ในกรอบเล็กนี่ตรงนี้นะครับตีไม่ค่อยตรงครับคร่าวๆนี่จะเห็นว่าตรงนี้มันบีบแคบไปนะครับอ่าก็หากมันขึ้นมา test แถวนี้ไม่ผ่านมีโอกาสที่จะลงตรงนี้แล้วก็มีเป็นแนวรับตรงนี้ ตรงนี้ยังเป็นจุดที่น่าสนใจอยู่ในการเป็นแนวรับนะครับอ่าก็รอลุ้นแล้วกันในส่วน ETH หรืออาจจะกลับตัวขึ้นไปเลยก็ได้ เพราะว่า หากคนรอเยอะเจ้าอาจจะดันราคาขึ้นไปเลยก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแบบ เหมือนกับว่ามันอยากจะกลับตัวมากกว่านะครับ ในตอนนี้เนาะอืม ในส่วนของอีเทอร์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะอ่าก็หากใครเข้าตรงนี้หลุดแนวพันเจ็ดก็อาจจะออกก่อนแล้วก็มาดูแถวพันหกห้าสิบไปจนถึงพันหกสามศูนย์นะครับเนาะในส่วน Ethereum นะครับเนาะตรงนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่า หากมาตรงเส้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะหลุดในส่วนของ อ่า อี เอ ในส่วนในส่วนของ week นะครับเนาะแต่ใน week ก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมาเนาะ rebound ขึ้นมาหากยืนแถวพันแปดแล้วกันยืนพันแปดไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะไหลลงต่อนะครับในส่วนของ Ethereum เนาะเพราะว่าตอนนี้แท่งใหญ่มันเป็น engulfing ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในส่วน Ethereum นะครับแต่ก็ลุ้นอีกแท่งหนึ่งให้กลับไปยืนที่พันแปดได้ก็ไปต่อเนาะในส่วน Ethereum ก็มุมมองประมาณนี้นะฮะเนาะก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับใครอยากอ่าตอนนี้มีกลุ่มฟรีนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มได้เลยหน้าโปรไฟล์แล้วก็อ่ะใครที่อยากลองใช้ Exchange ใหม่ๆดูนะครับเปิดประสบการณ์ใหม่ก็คือตัวนี้เลย Bybit Exchange นะครับจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรดฟิวเจอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะได้ quest โบนัสเทรดอีก ห้าสิบห้า ยู เอส ดี ที เนาะเอาไปใช้เทรดได้นะครับอ่าก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ